โอ้โหเจ้าเฮจูเนียร์ลูกตัวน้อยฮะเนี่ย ตัว กำลังน่ารักน่ารักเลย นี่แหละฮะ อายุประมาณสักเดือน2 เดือนเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ก็มาหากินแบบนี้แหละ หากินบนบกตามสวนเนี่ย ลงข้างล่างไม่ได้อาจจะโดน ตัวใหญ่งาบก็ได้นะ หรือเขาจะนอนบนต้นไม้หรือหากินบนต้นไม้นะ นี่แหละ ตัวเล็กๆก็จะเป็นแบบนี้นะปีนป่ายเก่ง ดู ตัว เท่าแขนเด็กนะฮะไม่ได้ยาวมากมาย นะยาวประมาณสัก2 ฟุตประมาณนั้นนะ เลาะตามริมรั้วริมสวนนี่แหละนะ นี่แหละวิถีของ เจ้า เฮน้อยนะเฮจูเนียร์ ก็ต้องระแวดระวังฮะนะ ศัตรูเยอะนะ แม้กระทั่งพ่อแม่ตัวเองนะ ก็ต้องระวัง ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ